อ่าโอเคครับ ก็เดี๋ยวนี้ครับเรามาลองเล่น full team Arsenal มูลค่า สองร้อย ล้านล้านนะครับ แต่ว่า priority หลักของเราเนี่ยจะเป็นในก๊วน ยี่สิบห้า ที วาย บวกแปดนั่นเองนะครับ แทบจะทุกคนเลยมั้งที่ผมเคยเล่นมาแล้วใน ยี่สิบห้า ที วาย ที่ไม่ได้เป็นบวกแปดก็จะมีแค่ลากาเซตมั้งที่ไม่ได้เล่นที่เหลือเนี่ยได้เล่นหมดแล้วนะครับเออแต่ว่ามันก็นานแล้วนะหลายเดือนแล้วลืมความรู้สึกไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาลองเล่นกันในสเกลบวกแปดแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวขอพูดหลักๆแค่ตัวที่เป็น ที วาย แล้วกันนะเพราะเพราะว่าตัวพวกนี้ผมลองเล่นมาเยอะแล้วนะครับใน Full Arsenal อ่ะเริ่มที่คนแรกครับอเล็กซองแดร์ลากาเซตนะก็สำหรับลากาเซต เอฟ พี ยี่สิบแปด สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า น้ำหนัก เจ็ดสิบสาม รูปร่างปกติพิเศษถนัดสองเท้านะ weak foot เท้าซ้าย skill move บวกแปด หก ดาว พลังแฝงเนี่ยเสียดายไม่มี tech diff หรือว่า speed diff ให้กับกองหน้าตัวเล็กๆอย่างเขานะครับ แต่ว่าก็จะมี Finesse Shot กับ Second Wind นะเล่นได้ทั้งเกม แล้วก็สามารถฝึกพิเศษยิงไกลกลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้ด้วยนะครับ stat ค่อนข้างที่จะดูดีแต่ว่าไม่ได้ถือว่า top มากแล้วกันในในก๊วน ที วาย นะครับราคาอยู่ที่ สิบ ล้านล้านนะ เคยดิ่งไปถึง เจ็ด ล้านด้วยนะครับตัวนี้น่าจะเก่งนะครับ แล้วก็แนวรุกอีก สองคนบูกาโยซาก้ากับมาตินโอเดเพื่อนเอ๋ยนะครับ เอ้ยบูกาโยซาก้าวิ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะส่งสั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ เหมือนโอเดกาดเลยนะครับ แล้วก็จะมีความคล่องตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ทั้งคู่นะครับ เออเป็นผลพวงมาจากฟีเจอร์ด้วยนะ ถือว่าเฟี้ยวนะครับ ส่วน trait ที่มีก็จะมี tech diff นะโอเดกาดมี tech diff swerve outside foot shot playmaker long shot taker finesse shot แล้วก็ early cross นะครับเออส่วนบูกาโยซาก้านี่จะมีน้อยหน่อยมี tech diff flair finesse shot นะราคาแพงมากนะสามสิบสามนะบูกาโยแล้วก็โอเดกาดยี่สิบหก ล้าน ถือว่าแพงเอาเรื่อง แล้วก็คู่กลางนะกานิชาก้ากับทางด้านของดีแคนไรส์แล้วก็ skill โอ้โหหกแปดแล้วแต่ว่า skill move ไม่ห้าดาวไม่ไม่หกดาวนะ แต่ว่าก็โอเคแล้วห้าดาวก็ไม่รู้จะใช้ยังไงหมดเนาะเออแล้วก็ส่วน trait นะมี Diving to Tackle นะกานิชาก้า Finesse Shot Long Shot Long Pass Playmaker Swerve นะครับ ส่วนดีแคนไรส์จะมี Playmaker Long Shot Taker Long Pass Finesse Shot แล้วก็ Injury Free เสียดายไม่มี Diving to Tackle เหมือนกานิชาก้านะ แล้วก็ผมเนี่ยเคยเล่นกานิชาก้า ปี ยู ที บวกแปดใน Full Arsenal ปั่นเท้าขวาคือเนียนกิ๊บ เดี๋ยวมาดูกันว่าปีนี้จะเป็นไง ส่วนดีแคนไรส์นี่เสียดายนะ weak foot ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กองหลังของเรา ที วาย ตัวจริงนะวิลเลียนซาลิบานะครับ เอฟ พี ยี่สิบเก้า สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เท่าฟันไดเลยเนาะเออน้ำน้ำหนัก แปดสิบห้า นะครับ รูปร่างปกติ ถนัดเท้าขวา weak foot สาม ดาว skill move ห้า ดาว trait ที่มี Diving to Tackle Power Header นะครับ ส่วนพลังเฟี้ยวๆก็จะเป็นส่งสั้นนะอ่าอาจจะเป็นเพราะฟีเจอร์แหละ อ่าเป็นเพราะ feature แหละ ราคาเป็นไง ราคา เจ็ดสิบแปด ล้านล้านนะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าของ ไอ ดี ได้มาตอนเท่าไหร่นะ แต่ว่า ไอ้เหี้ยต้องเก่งแล้วแหละนะซาลิบา นะครับ ตอนผมเล่นเนี่ยก็ถือว่าเก่งมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันพอเป็นบวกแปดแล้วมันจะเก่งกว่าเดิมเท่าไหร่ เออ ลืมให้ดูราคาซาก้ากับดีแคนไรท์นะ ดีแคนไรท์สามสิบเอ็ด ชาก้า สิบห้า ล้านนะครับ เออ เคยมี curve ขึ้นไปสูงนะ ตอนนี้ก็ตกมาเหลือ สิบ ล้านแล้วนะครับ ส่วนดีแคนไรท์นี่สูงสุดที่ทำไว้คือ สามสิบ สามสิบเจ็ด ล้านล้านนะครับ แล้วก็ตัวสำรองสำรองอะไรนี้ก็ไม่ได้มีนะ มีแค่เนโต้นะครับ ที่เอาไว้เปลี่ยนกับลายาได้ พวกนี้ก็เป็นตัวเดิมๆที่เราเคยเล่นกันอยู่แล้วนะครับ เออ แล้วก็สำหรับแผนการเล่น เอ้ย เอาโบนัสก่อนละกัน โบนัสทีม Arsenal เนาะ ได้ส่งสั้นคล่องตัวบวกสามนะครับ ส่วน feature เนี่ยก็จะได้เรื่องของ speed ต้นคล่องตัวบวกสาม แล้วก็ส่งสั้นดุดันบวกอีกสองนะครับ ส่วนโค้ชเนี่ยผมเลือกมาเป็นมาโคลอสซี่นะ เพื่อเอาความเร็วในการยิงนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วสูงสุดให้แนวรุกของเรานั่นเองนะครับ ส่วนแผนการเล่นเราเล่นมาเป็น เอ สี่ นะครับ เออ ไม่ใช่กระดาษแต่อย่างใด อันนี้ก็เล่นตามเจ้าของ ไอ ดี เลยแล้วกันนะครับ เออ ว่าเขาตั้ง role แบบไหน เดี๋ยวเราก็เล่นตามๆเขา แต่ว่าถ้าเกิดเล่นแล้วรู้สึกว่า เอ่อ ไม่เข้าใจ mechanic ที่เขาทำ ก็เดี๋ยวอาจจะปรับแผน อัน เดี๋ยวจะ เดี๋ยวอาจจะมีเปลี่ยน เออ อาจจะ ก็เดี๋ยวเราไปลองดูแล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวฟังสรุปท้ายคลิปนะครับ สำหรับ Full Arsenal ยี่สิบห้า ที วาย จริงๆเนี่ย อันนี้ถือว่าครบทุกคน มีแค่โกคนเดียวที่เป็น เอ็ม เอ่อ เอมิลิโน มาร์ติเนส ที่มันเป็นตัว ที วาย เนาะ ที่เหลือเนี่ยคือเอามาใส่หมดแล้วนะครับ เออ ก็เดี๋ยวไปดูนะว่าใครจะเก่งเจ๋งยังไงนะครับนะ แล้วถ้าเกิดใครอยากมาดูเกมเต็มก็มาดูได้ที่สตรีมสดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับผม let's go ซาลิบาตัดดี ไปเลยโอริกาดได้ปะได้เหอะ ลากาเซต
ลากาเซต
เออ
โอกาสมาถึงแล้ว
มึงจะหนีไปไหน โอ้โห ลากาเซต ไอ้เหี้ยไถโคตรมันนะครับ เลี้ยงบอลบนน้ำนะ ไถๆไปเรื่อยครับ เสื้อพาร์ทเฟียวดีออผมไม่ได้เล่นพาร์ท คือหลังๆนี่ผมไม่ค่อยเอาแล้วพาร์ทอะไรเนี่ย
ทำได้เปิดบอล
บีซัดดิ เออ
ยอดเยี่ยม
โกมันปัดมาให้อย่างนี้ บีไม่เหลือครับผม ถ้าตังค์ไม่เยอะนี่ทำแบบนี้เหนื่อย
อยู่ที่ได้บอลกลับมา
นะเปลี่ยนทีมไปเรื่อย ดีแคนไรท์ลองวิ่งดิ ลองวิ่งดิ ดีแคนไรท์ ดีแคนไรท์ไป ดีแคนไรท์ไป ไปแล้วก็ช็อป ดีแคนไรท์ solo queue โอ้โห
ชาก้า มีการจ่ายต่อที่เฉียบขาด
เฮ้ย เออ ต้องฟาวแล้ว
จังหวะนี้เป็นลูกฟรี
โอเดกาดสวย แอดโค
ซาก้า
เข้าสู่ดี
ยอดเยี่ยม
ซาก้า หมายถึงมีคนเปิดได้อ๋อมีแล้วดิแต่ไม่ใช่ผมแค่นั้นเอง เห็นเขาซื้อขายกันแล้วนี่
ไป
โหมึงจะไหวเหรอวะ กูถามแค่นี้ มึงจะไหวละนุ่มมึงไหวละนุ่ม
เหรอ ลูกนี้นะครับ
สบายสบาย
ลูกนี้ได้ยิง
โอ้โห
เซฟได้อย่าง
ไอ้เหี้ยบุกโยซาก้ามันปั่นดีแล้วนะเว้ย เหี้ยดีนวันนี้มึงของขึ้นคุยแล้วเนี่ย
ได้โอกาส
ผีเข้าเหรอ เออ ชาก้าเตรียมแทง ไปครับ
มีโอกาสเปิดบอล บริการ รับนะ
บทจะเสียแม่งเสียเพราะตัวเอ๋ยฮะ
มาที่สองประตูเลือกยิงที่อังกฤษ
กว่าจะได้นี่คือแบบว่าต้องแบบเขาทำสวยๆนะ
ทีนี้เล่นได้อย่างยิงได้เฉียบขาด
อื้อแม่งเซฟอีกแล้ว
ทุ่ม
มึงเอาไง
ไปได้
มึงเอาไงเออ กูมาแล้วบูกาโยซาก้า ผมว่ามันไม่ได้แย่นะ มีเยอะเปล่า เฮ้ยสวย
ต่อบอลได้ดีเป็นลูกยิง
เออโอเดกาดต้องงี้ดิวะ
กองหลังไปแล้ว
แบง อย่าสัตว์มันตีนจัดดีแค่นไรซ์ แต่เซิร์ฟเรานี่คือแบบโหได้ยากมาก material
รอดแล้ว
เฮ้ ยไอ้กูเห็นแล้วแต่กูเลื่อนไม่ทัน ไอ้หมอนี่มันรู้มาก
ออกบอลหาประตูให้ได้
ต้องโดนลูกดวง
ประตูที่ยอดเยี่ยม
ลูกดวงบูกาโยซาก้าได้สองลูกแล้วนะไอ้ลูกลักษณะแบบเนี้ย ตัวอยู่อย่างใกล้เลยฮะ ไม่เล่นให้กูเลยเวน
ได้โอกาส มือไม่ค่อยดีเท่าซาก้า
สวย
นี่เป็นประตูที่สุดสวยเลย
เอาไปก่อน ไหนเต้เหรอ ไหนเต้โดนเป่าคุยไปก่อนเลย
ไม่ใช่ เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่ว
ตอนนี้ไม่น่าพลาด
โอ้โหยิงลูกนี้
เกือบพลาด
เป็นประตู
จ่ายบอลเบาเกิน
เดแคลนไรซ์
ไป ไปดินลี่
เขาผ่านไปแล้ว ยิงได้เฉียบขาด
สูตรเดิม เหมือนสายภาพช้ำ
เลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมากลูกนี้ได้ยิง
นี่เปลี่ยนฝั่งตบบ้าง
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยมยิงที่ดีนะครับ ก็อาจจะต้องวิ่งย้อนกลับไปตอนฝึกซ้อมนะครับเรื่องของการยิงที่ดีทั้งสองเท้าซึ่งสำคัญมาก
สวยสลีบา
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
ควบมาแวว
เป็นลูกยิงที่
สบายสบาย
ทำประตูได้
โอ้โหเหี้ยเลือกยากเลยแม่งไม่ไม่ค่อยจะเฟียวเท่าไหร่เอา ยู ที แล้วกันครับ
ลูกนี้โอ้โหยิงลูกนี้
สบายสบาย
ประตูได้ จะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้ว อินเทอร์อยากได้บอลกลับมา ลูกนี้ได้ยิง
สวยชาก้าเอา side foot shot ไปเลย
เล่นได้ดี รอยเขา
โอ้สลิบาจิ้มแม่นจัด
โอเดการ์ด ลากาแซส
สวย
โอ้ยิงลูกนี้
แบ ง เนี่ย
มีเข้ามาเพียงแค่สองนาทีเท่านั้น
ซัดแม่งเลยเฮีย โอ้โห มีทำเฮียอะไร
เป็นไว้ พาบอลบุกขึ้นหน้า
บอลห้าสิบห้าสิบไม่เล่นกันอีกแล้วนักเตะกู
เป็นลูกยิงที่
สวยลากาแซด เตะกู
พลาดแล้วเลยขึ้นเป็นเป็นลูกยิงที่คมกริบบอลเข้าสู่ผู้รักษาประตู
ต่างกันยังไง บูต้าคล่องว่ะเรื่องแบบพวก long shot อะไรพวกนี้ผมว่ามัน
ถ้าจะเปิดบอล
ดีกว่า อาร์ ไน นะ
ลากาแซ
อุ้ยลากาแซด
เลยครับ
กระโดดวงเหมือนลาฟินยาเลย ไม่น่าทำอะไรแบบนั้น
ได้อย่างยอดเยี่ยม ทีนี้
โอ้ นาวาโลเอาให้ น้องบีปั่นดิเออต้องงี้ ดูไกโยสักอะ
กันได้ดี ลากาแซส
โอ้ยจับบอลไม่อยู่
นี่ค่ะ เดแคนรัส
โอ้ my god ดีแคนไรส์ กองหน้าคือตัวละสิบล้าน
เขาถูกแย่งบอลไปแล้วครับ
ไอ้เหี้ยโดนวิ่งจากข้างหลังดันคือล่วงไปเลย โอ้โห
โอเดการ์ด ลูกนี้ได้ยิง
สวยโอเดกาดเต็มข้อก็ได้ปั่นก็ดี เป็นไงบ้างครับสำหรับ Full Arsenal ยี่สิบห้า ที วาย ถามว่าเก่งไหมก็ต้องบอกว่ามันเก่งมากๆนะครับแต่ว่าทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปทีละคนแล้วกันไอ้พวกนี้ไม่ไม่พูดถึงแล้วกันนะที่ไม่ใช่ ที วาย อ่ะมาเริ่มที่ซองแดลากาเซตนะครับก็สำหรับลากาเซตก็ต้องบอกตามตรงว่ามันไม่ใช่กองหน้าที่เอาไว้วิ่งเอาไว้เลี้ยงผิวๆเล่นร่วมกับเพื่อนจะมีความลงมาเชื่อมเกมนิดนึงแต่ว่าทีเด็ดของเขาเลยคือแบบจบสกอร์ดีมีความคล่องนะครับแต่ว่าเรื่องของกายภาพเนี่ยสำหรับผมเนี่ยลากาเซตคือเป็นตัวที่กายภาพค่อนข้างแย่มากๆเอ่อถ้าเกิด stat มันกายภาพร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบผมก็เชื่อแต่ร้อยสามสิบเจ็ดเนี่ยผมไม่เชื่อค่าสมดุลเยอะมากนะครับค่าคุมบอลก็เยอะมากนะครับแล้วก็ค่าความแข็งแกร่งก็เยอะมากๆแต่โดนชนทีไรเนี่ยปวดหลังตลอดตั้งแต่เล่นมานะเออไม่ไม่เกี่ยวว่ามันจะยังดื้อต่อได้ไหมแต่ว่ามันปวดหลังตลอดซึ่งมันส่งผลต่อการเล่นโคตรเยอะอันเนี้ยไม่โอเคมากๆแต่ว่าเรื่องอื่นโอเคนะเรื่องการจบสกอร์เรื่องการเลี้ยงการเล่นเชื่อมกับเพื่อนอะไรเงี้ยดีมากๆนะครับอ่ะต่อมามาตินโอเดกาดก็สำหรับโอเดกาด คือดีมากๆติดนิดนึงคือ weak foot เขาเป็นเป็นสามดาวแต่ว่าไม่ได้เป็นสามดาวแบบห่วยแตกเป็นสามดาวแบบดีอ่าใช้คำว่าเป็นสามดาวแบบดีแต่ว่าก็ยังเป็นสามดาวคือสามารถยิงได้นะครับในเรื่องของการปั่นยิงปั่นนอกกรอบอะไรเงี้ยได้ในกรอบก็ได้แต่ว่าอาจจะต้องแบบแต่งตัวให้เข้าข้อนิดนึงเพราะว่าเหมือนเขาแอบมีความแปลกๆนิดหน่อยในเรื่องของการเลือกใช้ weak foot บางทีคือตัวแบบเนี้ย weak foot สามอ่ะส่วนใหญ่มันจะหลีกเลี่ยงใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดแต่ว่าโอเดกาเขาไม่ซีเรียส ซึ่งมันก็เหมือนจะดีนะเอ้ยนักเตะมันไม่ซีเรียสเรื่องการใช้ weak foot มันจะมีปัญหาอะไรมันจะมีปัญหาเมื่อบางทีอ่ะเหลี่ยมอ่ะมันมันไม่ใช่เหลี่ยมเท้าเท้าขวามันก็ยังยิงเท้าขวามันทำให้แบบมีปัญหานิดหน่อยนะแต่ว่าโดยรวมเก่งมากมีความเร็วไปกับบอลได้ดีมีลูกดื้อให้เห็นนะเออแตกต่างจากลากาเซตถึงแม้ว่าค่าความแข็งแกร่งจะน้อยกว่าลากาเซตนะลากาเซตแข็งร้อยสี่สิบเหรอโอเดกาดน้อยกว่าครับแต่โอเดกาดเนี่ยถือว่าดื้อมากกว่าค่อนข้างชัดเจนนะตัวนี้ผมว่าเก่งนะเสียดาย weak foot มันสี่เออมันเป็นสามแบบดีแต่ว่าก็ยังเป็นสามอยู่นะเออเก่งมากๆตัวนี้ครบเครื่องยิงไกลโคตรโหดเต็มข้อก็ได้ปั่นก็ดีจ่ายบอลก็เทพนะครับต่อมาบูกาโยซาก้าวิ่ง ร้อยห้าสิบกว่าเนาะแต่ว่าไม่มี speed diff ก็เลยทำให้แบบจังหวะเร็วเนี่ยมันไม่ได้เร็วมากมายอะไรขนาดนั้นแต่ว่าหนีแนวรับได้ไม่ได้ยากเย็นนะครับโดยเฉพาะการใช้ first touch ในเล่นกับจังหวะ speed ต้นเนาะ speed ปลายก็โอเคนะครับมีความเร็วความคล่องลูกดื้อไม่ได้เยอะอะไรมากมายแต่ว่าทีเด็ดคือปั่น จังหวะปั่นเฟี้ยวๆเนี่ยโอ้โห บูโยซาก้าทำได้ดีนะเออแล้วก็เรื่องของแบบการ control อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องของการเปิดบอลก็ถือว่าเปิดใช้ได้ นะครับเปิดจาก weak foot อ่าผมถือว่าแย่กว่าเท้าหลักค่อนข้างชัดเจนแล้วกันนะเออแต่ว่าไม่ได้เบี้ยวน้ำหนักอะไรพวกนี้ขาดกับเรื่องของแบบคุณภาพที่ส่งออกไปแต่ว่าก็ยังตรงตัวเพื่อนอยู่แต่ว่าหลักๆแล้วคือให้ ให้หักมาแล้วก็เปิดด้วยเท้าข้างที่ถนัดดีกว่านะเออตัวนี้เก่งมากแล้วก็สองคนที่ผมรู้สึกว่าชอบที่สุดแล้วกันดีแคนไรซ์กับทางด้านของกานิชาก้าเอ่อดีแคนไรซ์เริ่มที่ดีแคนไรซ์ก่อนแล้วกันดีแคนไรซ์ผมมองว่ามึงเร็วขนาดเนี้ย speed ต้นขนาดเนี้ยแต่เล่นจริงอ่ะออกตัวช้ามากคือผมรู้นะว่า stat มันเป็นแบบว่า speed ต้นน้อยกว่าความเร็วอาจจะทำให้ออกตัวอืดแต่ว่ามึงหนึ่งร้อยสามสิบกว่าแล้ว นะครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดแล้ว มันดูอืดเกินไปนิดนึงนะสำหรับผมนะแต่ว่าเรื่องของความเร็วมันไม่ใช่จุดเด่นของดีแคนไรซ์อยู่แล้วผมมองว่า เอ ไอ เกมรับดีแคนไรซ์อ่ะมันทำให้เยอะนะครับไม่ได้ไม่ได้ต่างจากตัวแบบก่อนหน้านี้เลยนะแต่ว่าทีเด็ดของดีแคนไรซ์ปีนี้คือยิงเวอร์กว่าค่อนข้างชัดเจนมากๆสิ่งที่ผมรู้สึกเวอร์กว่ามากๆนะคือเรื่องของการยิง นะครับยิงเวอร์กว่าแบบโคตรเวอร์นะครับแล้วก็เรื่องของการเปิดบอลจังหวะเติมขึ้นไปมันไปออกด้านข้างอะไรเงี้ยเปิดให้ได้เลยนะเปิดให้เพื่อนเปิดอะไรเงี้ยเปิดแม่นเปิดดีมากนะครับแล้วก็ไปเล่นกับลูกเตะมุมก็ได้นะครับส่วนกานิชาก้าเนี่ยคล้ายๆกันแต่ผมมองว่ากานิชาก้าเนี่ยจะรู้สึกว่าไปกับบอลได้ดีกว่าดีแคนไรซ์ทั้งนั้นที่ถ้าเกิดดูหน้า stat เนี่ยความเร็วก็น้อยกว่าดีแคนไรซ์ตั้งเก้าหน่วยนะตั้งต้นเนี่ยแล้วก็ค่าเลี้ยงบอลก็น้อยกว่าดีแคนไรซ์สามหน่วยแต่ว่าเล่นจริงเนี่ยดูดูแบบเออไปกับบอลได้ดีกว่านะครับส่วนเรื่องยิงไกลเนี่ยก็เวอร์คล้ายๆกันแล้วก็เรื่องของการปั่นกานิชาก้าตัวนี้ผมมองว่าปั่นด้วย weak foot อะไม่ได้ดีเท่ากับตัว ยู ที แต่ว่าก็ปั่นได้อยู่เหมือนโอเดกาดเลยนะครับเป็นตัว weak foot สามที่ดีดีแคนไรซ์ก็เหมือนกันเป็นตัว weak foot สามที่ดีแล้วก็เกมรับก็ทำให้เยอะกับความคุมง่ายนะทำให้เก่งมากๆนะสองคนนี้ผมชอบมากๆแล้วก็คนสุดท้าย วิลเลียนซาลีบาก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ผิดหวังที่สุดในทีมนี้แล้วกันรองจากลากาเซตเพราะว่าเขาเป็นตัวที่แพงที่สุดนะครับแต่เล่นจริง in game เนี่ย เอ ไอ เกมรับ สู้ตัว จี อาร์ ยู ไม่ได้เลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องที่แบบเรื่องไม่เป็นเรื่องโดยเฉพาะไอ้จังหวะนี้ก็ได้เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูมันจะเป็นจังหวะที่ คู่แข่งอะแตะบอลไปข้างหน้าแล้วคู่แข่งกำลังจะวิ่งตามบอลไปโดยซาลิบาเนี่ยสามารถบังบอลได้เหมือนที่นักเตะอื่นๆทั่วไป standard เขาทำได้แต่ซาลิบาปล่อยให้คู่แข่งวิ่งไปเอาบอลที่ห่างตัวขนาดนั้นจริงๆโดยปกติแล้วอะถ้าเกิดใครได้ดูเกม ยู ซี แอล นัดล่าสุดที่ซาลิบาเจอกับเรอัลมาดริดเนาะที่มันบังเหลี่ยมเป้มันควรจะทำแบบนั้นโดยเป็นเรื่องทั่วๆไปของกองหลังที่แบบไม่ต้องดีระดับเจ็ดสิบล้านอะแค่แบบตัวละ สี่ห้า แสนเขาก็ทำกันได้แล้วอะแต่ซาลิบามีจังหวะหลงแบบนั้นค่อนข้างเยอะแล้วก็เรื่องของลูกกลางอากาศผมมองว่าเอ่อ reaction ในการที่จะเลือกใช้ท่าในการป้องกันลูกกลางอากาศเอยหรือว่าเป็นการโจมตีในการใช้ลูกกลางอากาศซาลิบาเป็นตัวที่อ่องๆในการเลือกใช้ reaction อย่างชัดเจน จังหวะกระโดดหม่งเงี้ยจะกระโดดป้องกัน ลุกคู่แข่งเปิดคอร์สมาแทนที่เขาจะกระโดด สู้ใช่ไหมซาลิบาควรจะกระโดดแม่งก็เสือกไปใช้ขา จะแบบยื่นขา intercept บอลอะไรเงี้ยคือมันทำไปแบบแปลกๆมากๆนะครับ เออแล้วก็เรื่องความเร็วที่แบบวิ่งร้อยสี่สิบร้อยอะไรเงี้ยผมว่าแม่งแค่ร้อยยี่สิบ หรือว่าร้อยยี่สิบปลายๆเกือบร้อยสามสิบเล่นจริงคือไม่ได้เลยไม่ได้แบบไม่ได้เลยแต่ถามว่า โอ้โหสภาพมันล่อแร่ขนาดนี้ควรเล่นไหมส่วนตัวนะผมมองว่ามันอาจจะเก่งขึ้นได้หวังไว้ว่านะเพราะว่า stat มันดีมากครับเนี่ยดู stat ดิมันแบบ มันไม่ควรจะเกมรับเออขนาดนี้เนี่ยแล้วก็คุมเนี่ยคือค่าสมดุลมันร้อยสี่สิบกว่าคล่องตัวร้อยสามสิบกว่าคุมยากมากเหมือนเล่นโกนาเต้บวกห้าเลยการคุมอ่ะเหมือนเล่นแบบไอเนี่ยเนมันย่าวิดิตเลยครับเรื่องของการคุมเนาะแต่ว่าถามว่ามันดีไหมเรื่องจังหวะเข้าบอลเนี่ยผมว่าก็ใช้ได้นะเออจังหวะเข้าบอลจังหวะชนจังหวะห้าสิบ ห้าสิบได้แต่ว่าจังหวะแบบใช้แอนิเมชันในการป้องกันเนี่ยผมว่ามันอ่องๆแล้วก็จังหวะแบบคู่แข่งแต่บอลห่างตัวจังหวะบังเหลี่ยมอ่ะเออผมว่ามันก็อ่องๆมันแบบแค่จิ้มบอลกับ tackle ที่ผมว่ามองว่ามันดีแต่ว่าก็ไม่ได้ดีเวอร์อะไรขนาดนั้นนะเออเล่นมากี่เกมอะสิบเอ็ด สิบสองอ่ะเล่นมาสิบสองเกมนะผมได้ข้อสรุปมาประมาณนี้แล้วกันนะครับเออในอนาคตนักเตะมันอาจจะดีขึ้นก็ได้เพราะว่าเกมเนี้ยอะไรๆมันก็เกิดขึ้นได้เพราะว่ามันไม่ได้อิง stat ถ้าอิง stat คือซาลิบามันควรจะโกงแล้วแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ได้โกงหรือว่าอย่างลากาเซตเนี้ยมันควรจะแข็งแกร่งและแย่งบอลยากละมันไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ในอนาคตก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนาะแผนนะครับสุดท้ายผมก็ปรับมาเป็นแบบนี้นะก็ไม่ได้ปรับอะไรเยอะ รูปแบบแผนนะเหมือนเดิมแค่แก้ instruction เล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับก็ ผมรู้สึกว่าแดนบนอ่ะมันมีตัวเล่นเชื่อมน้อยผมก็เลยปรับนิดหน่อยแล้วก็ไม่อยากให้ชาก้าเติมไปเยอะแค่นั้นเองนะเพื่อมาช่วยประคองเกมรับแค่นั้นเองนะครับแล้วก็แบ็คสองข้างก็ตั้งให้แบบไม่ต้องเติมเยอะมากก็ให้คะแนนความชอบโดยรวมถึงผมจะบ่นมันเยอะนะแต่ว่าพวกมันอ่ะก็เป็นนักเตะที่แบบเก่งมากๆนะผมว่าขั้นต่ำพวกนี้อยู่ S พัทหมดทุกคน นะครับเออขั้นต่ำเนี้ย S พัทหมดทุกคนแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นตัว ที วาย บวกแปดราคามันสูงความคาดหวังมันก็เลยสูงเนาะเออก็เลยอาจจะแบบบ่นพวกเขาเยอะหน่อยแต่ว่าตัวที่ผมชอบที่สุดก็คือเอ่อดีแคนดีแคนไรท์ชาก้าบูโยซาก้าโอเดกานะครับไล่ตามประมาณนี้เนาะนะโอเคฝากเป็นประมาณนี้แล้วกันนะก็ถ้าเกิดใครที่ชอบฝากไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับและถ้าเกิดใครอยากติดตามนะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะหรือใครอยากมาดูเกม stream สดทุกวันก็มาดูได้ที่ stream สดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หกโมงเย็นเป็นต้นไปเนาะก็จะเห็นหมดเลยไม่ว่าจะเป็นจังหวะเกมรุกเกมรับหรือว่าจังหวะที่นักเตะทำได้ดีแล้วก็ทำได้ไม่ได้ดีนะครับนะโอเคไปแล้วครับเจอกันครับ
Bye bye.